เป็นคนใจถึงทุกที่ ขอเดชะ พระทรงศรี ยอมมอบชีวีไม่หวั่น ผู้คอยรับใช้ ใกล้ชิดเทิดทูนทรงฤทธิ์จอมราช เราเกิดเป็นชายยอมตายเพื่อชาติไม่มี ประมาทหมายมั่น
ผมเป็นทหาร ชาญชัย เข้ามารับใช้ ประเทศชาติ ไม่อวดทนง หลงอำนาจจะไม่ขายชาติเย้ยยัน แม้ศึกลูกไล่ ให้ล่ำลือเป็นชายสมชื่อเชี่ยวชาญ
เมตตาหนูด้วย ช่วยผลักดัน ลิเกเมืองชาละวันกราบไหว้ รักหนูหน่อยนะ คุณน้าคุณนาย อย่าปล่อยหนูกายไรเกต อย่าปล่อยให้อะข้าดักคงลายเชียร์หน่อยล้านชายลุงเอฟ
นี่ครับน้องขอบคุณหลานชายเด็กน้องเอส เอาใครจะให้รางวัลลงได้นะครับศิลปินที่นั่งอยู่ด้านหน้าเวทีนะครับ
ขอบคุณครับ
ฟังถามนี่น้องโฟกจะร้องอะไรไหม
น้องโฟกร้องก่อนไหมครับ เขาร้องไม่ได้แต่เขาเต้นได้
เอาเลยงั้นโชว์เลยแล้ว
ฉากนี้ประกิตออกแล้ว
เอาแล้วครับโอ้ยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยฮะเฮ้ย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 โอ้ว้าว
เยี่ยมมาก
สุดยอดวันนี้ฐานเต็ม